สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม เช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ วันนี้ผมก็มี นะครับสาระมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับ การถอดเสา A ตรงนี้นะครับ เสา A ก็คือเสาตรงนี้นะครับ ข้างประตูเนี่ยครับ ว่าถอดอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมาชี้จุดนะครับว่าจุดตรงไหนเป็นจุดที่จ้ำไฟ 12 โวลต์ที่มาจากไฟเพดาน นะครับ เพื่อไปต่อไฟข้างประตู นะครับ ไฟส่องพื้น ตัวนี้นะครับข้างประตูนะครับ ครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลย เราก็ต้องถอด หูจับตัวนี้ก่อนนะครับ หูจับตัวนี้นะครับ ที่ถอดก็คือเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ นะครับ ถ้ามีเล็บก็ใช้เล็บงัดได้เลย ถ้าไม่มีก็หาอะไรมางัดได้อย่าใช้ของแข็ง มางัดนะครับเพราะเดี๋ยวเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็ ครับผม ก็จะมีน็อตนะครับ มีน็อต นะครับ ก็ให้ทำการขันน็อตออกนะครับ ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เรา ดึงลงมานะครับ ดึงออกมาเลย นะครับ ให้ใช้มือดึงธรรมดานะครับ อย่าใช้อะไรงัดนะครับ ครับด้านล่างก็จะเป็น ที่เสียบแบบนี้ลงไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ โปรดระมัดระวังนะครับตรงนี้คือ ถุงลมนิรภัยนะครับอย่าไปแตะต้องหรือกระแทกหรืออะไรมันนะครับ อย่าไป แกะอะไรออกมานะครับ ให้มันอยู่สภาพนี้นะครับ ไม่ต้องยุ่งกับมันเลยตัวนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวถุงลม นิรภัยของเราจะมีปัญหานะครับแอร์แบ็ก นะครับ จากคลิปที่แล้วที่บอกนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ จำไฟขั้วบวกครับ12โวลต์ไปที่ประตูนะครับ ก็คือผมก็จำจากตรงนี้แหละครับ ครับเห็นสายเส้นนี้ไหมครับ คือสายที่ผมลากขึ้นมานะครับ ก็มานี่นะครับเสียบเข้าตัวนี้ครับ เสียบเข้าตรงนี้เลย วิธีการเสียบลงไปตรงนี้นะครับคือเราไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เราเสียบลงไป ลงไปในช่องนี้เลย นะครับวิธีการเสียบ สายไฟตรงนี้เข้าไปก็คือให้เราทำการเชื่อม บัดกรีปลายสายไฟนะครับสายไฟจะเป็นสายไฟอ่อนใช่ไหมครับ แล้วก็บัดกรีปลายสายไฟให้มันแข็ง นะครับพอมันแข็ง เป็นแท่งเราก็เสียบลงไปนะครับเสียบลงไปเลยเราไม่ตัดต่อสายไฟนะครับเดี๋ยวหมดประกัน ครับเสียบลักษณะนี้ลงไป แล้วก็ลากสายลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อไป นะครับเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปออกตรงนู้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นในส่วนของการ นะครับถอดเสา A นะครับแล้วก็ชี้เป้านะครับ จุดจ้ำไฟนะครับ ไฟขั้วบวก12โวลต์นะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้ผมก็นำสาระ มาฝากกันนะครับ ผม ประมาณนี้ นะครับ วิธีใส่นะครับต่อไปก็ใส่กลับนะครับก็ใส่ เสียบ ด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่างจะมี เห็นไหมครับช่อง สำหรับใส่เห็นไหมครับ เราก็เอาด้านนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ นะครับใส่ค่อยๆใส่นะครับ ให้เข้าร่องนะครับ แล้วก็กด นะครับ พอกดเสร็จแล้วก็ดูยางตัวนี้นะครับ ดูยางตัวนี้นะครับ ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ครับผมก็คือฝาตัวนี้ต้องเข้าไปอยู่ ใต้ลูกยางใต้ยางตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกนี่ไม่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หูจับประตูนะครับ ขันให้แน่นนะครับเอาพอตึงมือพอนะครับ ขันเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับผม ครับเรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยนะครับก็ปกติดีนะครับ แข็งแรงเหมือนเดิมครับผม ครับวันนี้ก็มีสาระมาฝากกันนะครับ วิธีถอดเสา A นะครับอีกข้างหนึ่งก็ถอดเหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะถอดเหมือนกันลักษณะเดียวกัน นะครับ แบบเดียวกันเลย ครับวันนี้ก็ผมก็มีสาระมาฝากกันนะครับวิธีถอดเสา A นะครับ แล้วก็ชี้จุดนะครับ ต่อไฟ 12 โวลต์นะครับขั้วบวก 12 โวลต์นะครับเพื่อ ให้ไฟไปเลี้ยงที่หลอด ไฟส่องพื้นที่ข้างประตูนะครับ วันนี้ ก็ฝากสาระไว้เท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับช่องมีรีวิวมาโชว์ครับวันนี้สวัสดีครับ